มาทำเนื้อผัดน้ำมันหอยกินกันค่ะเย็นนี้ ดีใจกว่าคนชมว่าอร่อยก็คือมีคนช่วยล้างจานนะคะ นี้เป็นเนื้อแช่แข็งที่ได้มาจากบ้านพ่อกับแม่วันก่อน ก็จะเอาออกมาละลายน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มาหั่นค่ะ แยกตรงส่วนมันออกนะคะ เพราะว่าสามีไม่ค่อยชอบกิน แต่ว่าเราก็คือชอบกินมากๆเลยค่ะ หั่นชิ้นเดียวรู้สึกว่ามันน้อยไปนะคะ ก็เลยหั่นทั้งหมด 2 ชิ้นเลยค่ะ ก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ ตามด้วยพริกไทยดำป่นค่ะ แล้วก็คนๆคลุกๆให้เข้ากัน เราจะหมักไว้ก่อนนะคะ ส่วนผักวันนี้ก็จะเอาเท่าที่มีในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าจะกลับไทยกันแล้วค่ะ ไม่อยากซื้อของมา จะมีถั่วฝักยาว แครอท หอมหัวใหญ่ ต้นหอม แล้วก็พริกค่ะ จากนั้นก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ตามด้วยกระเทียมที่สับไว้ลงไปค่ะ พอกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ผัดผัดหอมหัวใหญ่ไปสักพักก็ตามด้วยเนื้อที่เราหมักไว้เลยนะคะ อันนี้ก็จะหมักไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ ก็ใส่น้ำล้างถ้วยลงไปนิดหน่อยค่ะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็จะตามด้วยแครอทกับถั่วฝักยาว อันนี้เราไปลวกน้ำร้อนมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติดูค่ะ อร่อยแล้วนะคะ แต่ว่าขาดเกลือนิดหน่อยค่ะ พอรสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะ ก็ตามด้วยผักที่เหลือค่ะ อันนี้มีโหระพาไทยด้วยนะคะ เหลืออยู่ในตู้นิดหน่อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกไทยดำป่นอีกรอบค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาเนื้อผัดน้ำมันหอยของเราวันนี้ค่ะ กลิ่นก็คือหอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันค่ะ อันนี้กินกับข้าวขาวหุงผสมกับข้าวกล้องนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูโปรดของสามีเหมือนกันค่ะ ถ้าไล่ดูวิดีโอก็จะเห็นทำเมนูนี้ค่อนข้างจะบ่อยนะคะ ถ้าได้เนื้อมา เวลาทำอาหารไทยหรือว่าอาหารเอเชียให้สามีกินก็จะมีบางคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอยากเห็นอาหารท้องถิ่นที่นี่ ชีวิตประจำวันของคนที่นี่เขาทำอะไรกินอะไรบ้าง อาหารของคนที่นี่อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักนะ เพราะคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือกินอาหารค่อนข้างจะหลากหลายค่ะ ยกตัวอย่างอย่างครอบครัวสามีเขาก็จะชอบกินอาหารเอเชียเป็นหลักค่ะ แม่สามีก็จะชอบแบบอาหารอิตาเลียน น้องชายก็จะเป็นแบบอาหารสเปน ที่เห็นกินบ่อยๆ อาหารของที่นี่ก็จะเป็นสามีกินแบล็คพุดดิ้งตอนเช้านะคะ ที่เขากินเป็นอาหารเช้า ก็การทำพวกเนื้ออบไก่อบต่างๆ ในวันอาทิตย์ที่กินกันเป็นครอบครัว ก็จะเห็นเวลาเราไปบ้านพ่อกับแม่สามีทุกครั้งนะคะ เนื้อผัดน้ำมันหอยก็คือเป็นอาหารจานโปรดของสามีที่ต้องมีลุกไปเติมค่ะ ที่เห็นไฟนั่นก็คือเอามาส่องเพื่อถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะช่วงนี้พระอาทิตย์ตกเร็วแล้วก็มืดเร็วมากๆเลยค่ะ กว่าจะได้มาแต่ละวิดีโอก็คือต้องใช้ความพยายามมากๆเลยนะคะ แต่ละวิดีโอที่ถ่ายก็คือไม่ได้ถ่ายแล้วจะโพสต์ลงเลยนะคะ และคนกินก็เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าสามีสบายจังเลย กลับมาถึงบ้านก็มีคนทำกับข้าวให้ จะบอกว่าคนที่สบายก็คือมีภรรยาทำกับข้าวให้ แล้วก็นั่งกินโดยที่ไม่ต้องถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะการกินที่ต้องถ่ายวิดีโอก็คือมันจะต้องมีรีแอคต่างๆ ว่าชิมอันนั้นซิ ชิมอันนี้ซิ รู้สึกยังไง ซึ่งมันก็จะยากกว่าการนั่งกินข้าวเฉยๆ เพราะว่าเราจะต้องทำกันแทบจะทุกวันนะคะ แต่ก่อนที่จะทำก็คือจะต้องนัดกันก่อนนะคะ เราก็จะบอกสามีว่าเย็นนี้เราจะทำกับข้าวนะ เราจะทำคอนเทนต์ด้วย เธอโอเคที่จะถ่ายไหม สำหรับเราสามีนั่งกินข้าวแล้วก็ให้ถ่ายวิดีโอก็ถือว่าช่วยกันมากๆแล้วนะคะ และทุกครั้งสามีก็จะเป็นคนเก็บกวาดล้างจานตลอดเลยค่ะ